เอาละครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาถึงช่วงสำคัญอีกหนึ่งคู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ช่อง 8 เราถ่ายทอดสด muaythai จากที่นี่นะครับ Max มวยไทยสเตเดียม pattaya อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจากการถ่ายทอดสดนะครับ แฟนมวยเต็มความจุเลยนะครับ และที่แน่ๆนะครับมีแฟนมวยที่ชมทางช่อง 8 อยู่ที่บ้าน อีกหลายล้านครัวเรือนนะครับที่จะเป็นสักขีพยาน พร้อมกันนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่การชิงเข็มขัด champion
And now a time that you all have been waiting for, a final match of our 60 kg tournament championship. Who will be the champion? Let's find out. และช่วงเวลานับสำคัญนับจากนี้ครับ ขอเชิญคุณผู้ชมทั่วประเทศร่วมเป็นสักขีพยาน ว่าใครจะเป็นแชมป์คนที่ 61 ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัม
และแน่นอนนะครับ นอกจากเข็มขัดแชมป์แล้ว เงินรางวัล 50,000 บาทน้องแซมครับ รองแชมป์ปลอบใจ 30,000 บาท พิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมนะครับ วันนี้มุมน้ำเงินในวัย 27 ปีมวยซ้าย ออกหมัดแม่นยำจากจังหวัดกำแพงเพชรฉายา จอมคลาสสิกเมืองกล้วยไข่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคฑาวุธ ส.วชิรยิม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากกำแพงเพชรด้วยครับ A final match, ladies and gentlemen. And here is your fighters fighting out of the blue corner, coming from กำแพงเพชร Let's hear it for คฑาวุธ สวชิรจิม
วันนี้เรียกได้ว่านำกองเชียร์และแฟนมวยมาเชียร์เยอะเลยนะครับคฑาวุธ แต่วันนี้นะครับเขาจะตัดเชือกและชิงแชมป์กับนักชกมุมแดงครับ อายุเขาอ่อนกว่านะครับ 19 ปีคนนี้ เป็นมวยบู๊ดุดันนะครับ แต่ว่ารอบรองต่อยมา 4 ยกด้วยกันครับ จากจังหวัดพิษณุโลกครับ ฉายาเข่าพิฆาตเมืองอรัญ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ปรบมือต้อนรับไอหิน แดงเขาทราย
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นจากพิษณุโลกหน่อยครับ And here's your fighter fighting out of the red corner, coming from พิษณุโลก Let's hear it for ไอหินแดงเขาทราย
นี่คือรอบชิงเข็มขัด champion นะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ
เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสองนักชกจากภาคเหนือครับ เขตบ้านใกล้เรือนเคียงระหว่างพิษณุโลกกับกำแพงเพชรครับไอหินแดงเขาทรายกับคฑาวุธ ส.วชิรยิม
ครับกรรมการร่วมเวทีครับเป็นกรรมการชัยนาทฐานวิเศษนะครับให้คะแนน3ท่านครับยอดยิ่งเกษรมาลาครับใจดีลูกบางปลาสร้อยและก็สนธยาไพรอนันต์ครับ
ทางด้านไอหินแดงเขาทรายครับวัย19 ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ จะเจอกับนักชกรุ่นพี่ครับที่แก่กว่า 6 ปีคฑาวุธ ส.วชิรยิมครับวัย 27 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ อาณาเขต2จังหวัดนี้ติดกันครับวันนี้ champion จะอยู่ที่ภาคเหนือแต่ว่าจังหวัดใดเท่านั้นเอง
เดินเข้าหาครับทางด้านไอ้หิน โดนหมัดโดนแข้งของคฑาวุธครับอ้าวคฑาวุธโดนหมัดเหมือนกัน
สำหรับรอบรองชนะเลิศครับไอหินในผ่านลมอีสานสิทธิ์อึ่งยังหืดจับครับต้องยืดเยื้อจนถึง4ยกทางด้านขุนพลน้อยก็เช่นกันครับ แพ้คฑาวุธไปแต่ดุเดือดคว้าซุปเปอร์โบนัสไปครองครับ
แลกกันชนิดที่4ยกเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยเรี่ยวแรงหมดมากกว่ากันนะสองคนนี้
อีกคนหนึ่ง3ยกแต่หืดจับครับสำหรับคฑาวุธ เอาชนะคะแนนขุนพลน้อยมาได้ ตู่อุ้ยแม่ก็เสียบขวามา หนักแรงอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินนะครับแต่ลูกตื้อนี่อยู่ที่กางเกงสีแดง
ครับเดินครับเต๋อครับ ตามที่ได้เรียนเอาไว้ครับโดนศอกไม่สนครับ ลัดเอวล้มลงมาครับจังหวะนี้ทำได้ดีครับคฑาวุธ
หลักเหลี่ยมความเก่าครับนักชกจากทางด้านกำแพงเพชร โยกแล้ววางแข้งขวาครับไอหิน อุ้ยหมัดขวาตรงของทางด้าน คฑาวุธนี่หลุดไปครับเจอศอกสวน
น่าจะได้มีการศึกษาข้อมูลกันจากไฟแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับรอบรองชนะเลิศ ใครเนี่ยจุดอ่อนจุดบอดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยน่าจะพอได้เห็นกันมาแล้ว
โอ้คู่นี้หลับตาเชียร์ได้เลยครับไม่รู้ว่าใครดีกว่ากันครับ ไอหินนี่4ยกครับแต่ได้พักก่อนทางด้านคฑาวุธนี่แม่ต้องบอกว่าเจ็บตัวครับเจอกับขุนพลน้อย
มาถึงกันเน้นลำตัวครับทางด้านไอหิน เอาครับเดินมาเสียบเข่า ยกเข่าทำได้ดีครับเจอบวกมาของคฑาวุธ
โอ้ดูครับจังหวะลัดล่างล็อกมาเด้งตี ไอหินสกรูมาครับพยายามจะลูดแขนลงมา แล้วเด้งตีอีกแล้วครับ วงในทางด้านคฑาวุธเลยครับในช่วงที่ชกกับขุนพลน้อยเนี่ยไม่ชอบนะครับ
ไม่ชอบกันดูสิว่าจะแก้มาได้หรือยังครับ เชื่อว่าทางทีมงานของไอหินนี่สั่งให้ปล้ำเข่าแน่นอนนะครับ
โอ้โหเดินเข้ามาหลวมเจอศอกครับ ไอหินพยายามจะปักศอกขวาสวนคืนเข้าไปเอาเลยครับเข้าวินาทีวงในกันบ้าง ชัดเจนครับ
50,000 บาทมันไม่เข้าใครออกใครครับ ตอนนี้นี่มีคนละ 30,000 ก็จริงครับแต่ใครที่จะไปแตะหลัก 50,000 นี่ คือผู้ ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง
หลายๆคนอาจจะบอกว่าเงินรางวัล 50,000 เนี่ยเป็นเรื่องรองครับหลักๆอยากได้เข็มขัดแชมป์ The Champion โอ้โหแข้งซ้ายอ้าวแล้วก็ไปหินพยายามจะฟัดในมีศอกตามเข้าไปครับ นี่ครับเสียบขวากระแทกยัดเข้ามา
เร่งให้เดินครับทีมงานสั่งให้ไอหินเดิน เดินแล้วต่อยมา ยังดีไม่โดนครับคฑาวุธ
หมดยกแรกครับ เราพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศในยกที่2ครับระหว่างคฑาวุธ ส.วชิรยิมครับกับไอหินแดงเขาทราย หนุ่มน้อยวัย19 ปีครับ ความสดนี่ แกทางด้านมุมแดงนะครับ
ดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับ พยายามเดินไล่ต่อยหมัดแล้วก็ตื้อด้วยเข่าครับไอ้หิน คฑาวุธนี่ก็มีจังหวะโต้คืนเหมือนกันครับแล้วนี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าเข้าไปเต็มลำตัวของคฑาวุธครับแต่คฑาวุธมีหมัดครับ หมัดกับศอกนี่แหละครับแลกกับเข่าของทางด้านไอ้หินครับ
รูปเกมในช่วง3นาทีที่ผ่านมาคู่ขี้สูสีครับ ยังหาตัวผู้ชนะไม่ได้ champion จะอยู่ที่จังหวัดใดครับ พื้นที่เขตติดต่อครับ เหวี่ยงด้วยหมัดฮุกขวาครับเอาละครับเกาะในล็อกล่าง แล้วพยายามจะเด้งตีเหน็บเข้าไปทางด้านคฑาวุธครับ
เดินครับเดินมาดึงหลบพ้นแล้วก็หวดแข้งขวาลงโทษทันทีครับ วางแข้งขวามาหนีเก็บอาวุธได้ครับแข้งขวามา โดนแล้วดึงแล้วดูแล้วก็วางแข้งของคฑาวุธ
โอ้เอาเลยครับยกนี้ปักหลักยืนซดกันแล้วครับอ้าวแล้วศอกขวาคฑาวุธโดนพยายามจะล็อกล่าง หิ้วมาที่เชือกครับไม่ชัดเจนครับชุดนี้ทั้งคู่ โอ้เปิดฉากมายืนซดกันเลยครับดูครับพยายามจะ ตั้งกำแพงคาไว้ครับล็อกในเดินลัดล่างเลยครับ โอ้ยแล้วก็พุทมาที่ ซุ้มระฆังครับ
โอ้นี่เลยครับความแข็งแรงครับเอาครับแต่ไอหินครับลูกตื้อครับ
ลูกห้าวครับ ความห้าวของไอ้หินครับไม่กลัวอยู่แล้วครับศักดิ์ศรีของนักชกรุ่นพี่พยายามจะกระโจนยัดเข้ามาด้วยเข่าล็อกใน หมุนครับหาจังหวะ
เดินครับ ทางด้านไอหินเดินเข้ามาต่อยหมัดหลุดกับคฑาวุธโดนหมัดคืนไปบ้างครับ
โอ้
แล้ว จังหวะนี้นี่ถึงหินเริ่มที่จะถึงคฑาวุธครับ
นี่ครับพยายามจะกดแขนซ้ายของคฑาวุธเอาไว้ครับ ลุยต่อครับ ไม่พ้นสวนล่างอ้าวจังหวะเตะล่างครับ ล้มลงไปครับคฑาวุธ
นี่นะครับความสดความห้าวครับแล้วก็ลูกตื้อของทางด้านไอหินแต่เจอเหลี่ยมความเก๋าของคฑาวุธครับ
พยายามจะโยนแข้งขวายัดเข้ามาครับแล้ว กดใน เตะรัดล่างอีกแล้วครับเด้งตี โอ้เดี๋ยวดูครับจังหวะ ล่างของทางด้านคฑาวุธครับไอ้หินที่แก้ไม่ตกครับ
จะทำยังไงครับไอ้หินครับเดินมาวางแข้งขวาได้แต่เจอแข้งขวาคืน ไม่ล้มแล้วเจอแข้งขวาเอาเกี่ยวแล้วต่อยหมัดครับ โอ้ต่อยได้ 2-3 ครั้งแต่จังหวะสุดท้ายนี่มาโดนเข่าของคฑาวุธครับ
แม่แกชกได้สะใจจริงๆครับหมัดขวายัดเข้าไปครับแต่ไม่แรงพอ ไอ้หินพยายามจะเตะตัดล่างเจอแข้งขวาสวนโอ้ยอ้าว โอ้ยเจอหมัดขวาครับแม่แต่ยังลุกขึ้นได้ครับกรรมการไม่นับ โอ้ครับท้าดวลชวนแรกแล้วพยายามจะเอาคืนไปโดนตอกครับ
ล้มทั้งยืนเลยครับโดนหมัดขวาแล้วค้ำครับพยายามคฑาวุธพยายามค้ำแล้วก็โอ้เจอศอกของไอ้หิน ดันออกไปดันแล้วทีบสกัดเอาไว้ครับโอ้โห นี่เลยครับลูกเก๋าเอาครับหมัดมาอีกแล้วครับ
พยายามจะเหวี่ยงหมัดแรกกันครับ ด้านคฑาวุธถูกดันมาลัดเอวอีกแล้วครับ โอ้ดูครับลูกฉลาดครับแก้เกม
ลูกที่แก้ไม่ตกจริงๆครับทางด้านไอ้หิน
โอ้ดูครับแม่ ชกในรอบรองชนะเลิศเนี่ย ถึง4ยกครับหมดยกที่2ครับ เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศกันอีกครั้งครับ เดินทางมาถึงยกตัดสินครับ ยกที่3แต่หาก3ยก หาตัวผู้ชนะไม่ได้เรามียกตัดสินคือยกที่4อีก1ครั้ง
ใช่ครับดูภาพช้าก่อนครับจังหวะสับศอกของไอ้หินครับ หลังจากนั้นนี่เป็นนาทีทองของทางด้านคฑาวุธครับโดนเกี่ยวครับแต่เจอหมัดแต่ก็ไม่มีสะทกสะท้านครับแล้วก็โต้หมัดนี่ครับดอกนี้ครับล้มทั้งยืนเลยครับ
โอ้นี่แหละคือความเก๋าของนักชกรุ่นพี่ครับพยายามจะเหวี่ยงให้ติดเชือกเด้งมาเจอ2แรงบวกครับถีบยัดเข้าไปหงายท้องเสียหลักครับ เอาละครับ
ดูจากสีหน้าสีตาค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจครับคฑาวุธ แต่อยู่ที่ว่าที่คิดอยู่เนี่ยมันคิดถูกหรือคิดผิด
วันนี้ขนกองเชียร์มันนับ10ชีวิตครับคฑาวุธ เดินทางตรงมาจากกำแพงเพชรเลยครับโอ้ลูกเก๋าอีกแล้วครับ จะอาศัยความสดบดต่อ โอ้จังหวะกระตุกครับบิดเสียบ
ยกที่3ถือว่าเป็นยกเก่งของคฑาวุธเลยนะครับเห็นแล้วมาในรอบรองชนะเลิศแล้วนี่ครับบิดหักเหลี่ยมล้มลงไปครับโอ้โหหงายท้องครับ ทางด้านไอ้หิน
โอ้แข้งซ้ายหลุดครับแม่ยังมีลูกดีดหลังครับโอ้นี่เลยครับคือความเก๋า กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยครับ เอาเลยครับ โอ้ยยังเดินต่อ อาวุธล็อกไหนบิดกระชากมาโอ้โหเจอเข่าของทางด้านไอหินครับ
โอ้จังหวะกระชากนี่เห็นเลยนะครับว่ายังมีความแข็งแรงหลงเหลืออยู่เยอะครับคฑาวุธ กดแขนมา แล้ว พยายามที่จะเสียบเข่าครับนี่ครับ วางหน้าไว้ก่อนครับคฑาวุธครับ
อยากจะเบียดต่อครับ คฑาวุธก็ไม่หนีมาครับวางแข้งขวาดักไว้ไอ้หินรัดใน พยายามจะเด้งตีอ้าวอะไรครับแล้วเจอกระตุกมาเสียบซ้ายครับ
อ๋อไม่ได้ครับไอหินครับเดินเตะ นี่ไม่ขึ้นเลยครับเอาครับเตะสูงได้แต่ก็ยังเจอเก็บอาวุธแล้วโอ้โหหลุดเหมือนกันคฑาวุธ
โอ้
แต่ไอหินก็หลุดอีกครับ
สายตาหลักเหลี่ยมยังดีอยู่ครับพยายามจะเก็บอาวุธแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย ไอ้หินดีต่อโอ้ยตอนนี้นี่ยกเท้าไม่พ้นแล้วครับไม่พ้นช่วงเอวแล้วครับไอ้หินพยายามจะสับล่าง
ดูครับระบบหายใจของไอหินนี่ต้องใช้ปากช่วยครับ จังหวะนี้เจอกดลงมาแทงเข่าไปอีกครับคฑาวุธนี่เก่าเหลือเกิน
เรียกได้เลยว่ากัดฟันแรกแล้วครับเจอแข้งขวาแล้วถีบยันเข้ามา ไม่ท้อครับไอหิน ดูครับพยายามจะเกี่ยวได้ขวางแข้งขวาเจอตัดล่าง โอ้ดูครับโอ้โห ฮุกซ้ายอ้าวเป๋ตามด้วยหมัด1-2 รัวเป็นชุด
โอ้โหเห็นรุ่นน้อง ตีท่าทางนี่ครับต่อยหมัดล้มลงไปอีกแล้วครับ พยายามเดินครับไอหินไม่ได้โดนนับนะครับถือว่ายังไม่เสียของ
โอ้โหพยายามจะหิรันม้วนแผ่นดินครับ ไอหินพยายามขยับเดินลุยต่อครับ
ถีบเจอต่อยหมัดอีกแล้วครับ ไอหิน ตอนนี้ต้องยืนเฉยๆเจอเอาครับบวกหมัดได้แต่พละกำลังตัวเองก็ไม่แทบจะไม่หลงเหลือเลยครับ
โอ้โหดูครับในช่วงปลายยกพยายามจะเหวี่ยงหมัดแรก โอ้ดูครับตอนนี้คุมเกมแล้วครับแต่ก็แม่พยายามจะเอาคืน ไอหินเหวี่ยงหมัดบวกสาวสู้
โอ้นี่แหละครับน่าเห็นใจครับชกมากยกมามากกว่านะครับแม้ว่าจะได้พักก่อนแต่ เรี่ยวแรงเนี่ยพอมาช่วงปลายๆแล้วเหมือนหมดแรงครับ
โอ้แล้วครบแล้วครับ3ยกครับ โอ้
ใครเป็นแชมป์ดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ใครจะเป็นแชมป์ครับ ขอนทางด้านกำแพงเพชรหรือว่าพิษณุโลกครับ
ดูภาพช้าครับ ไอหินครับเตะไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่หัวจิตหัวใจนี่ยังสู้ครับ
นี่ต้องบอกว่ากัดฟันสู้ครับนี่แหละครับโอ้โหเจอฮุกซ้ายของทางด้านคฑาวุธครับเป๋ครับ ดูครับหลุดครับแรงเรี่ยวแรงเนี่ยมันลดน้อยลงไปครับ จะออกอาวุธนี่คู่ต่อสู้นี่เห็นหมดแล้วครับ ใครจะเป็นแชมป์ครับหลังคู่ชิงนี้ยังมีคู่เอกนำรายการระหว่างฉลามชลกับคฑาวุธอยู่นะครับ ไปลุ้นกันครับ
เดี๋ยวเราปรบมือกันดังๆนะครับ คุณผู้ชมครับจบแล้วนะครับ3ยกสำหรับคู่ชิงแชมป์นะครับเรียกได้ว่าวันนี้คู่ชิงมวยเก๋าเจอมวยห้าวตื้อไม่เลิกจริงๆสำหรับไอ้หินแดงเขาทรายนะครับก่อนอื่นเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ชกกันได้สมศักดิ์ศรีแบบนี้ครับ เราไปฟังผลคะแนนพิเศษกันก่อนดีกว่าครับว่า fighter หรือ super fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
รับกันไปคนละ 5,000 บาทครับ
เอาละครับช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับและผู้ชนะนะครับครองเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือกเส้นที่ 61 ได้แก่นักชกจากมุมน้ำเงิน จอมคลาสสิกเมืองกล้วยไข่คฑาวุธ ส.วชิรยิ
And the champion is Blue Corner คฑาวุธ
ม
สวชิระยิม ในลำดับนี้ครับขอเชิญคุณสมบูรณ์หมื่นระยะ ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณกรณ์วิสิทธิ์ห้องกิม ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนจังหวัดตรัง คุณจรัญพินิจตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนภาคใต้ คุณนิพันธ์นาลำเลียงตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนร้านเขียวกจีจังหวัดสกลนคร และคุณมานพวาสินรองประธานบริษัทไอโกจำกัดขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ
จบคู่นี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับคู่ต่อไปคู่เอกของรายการนะครับ
ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณสมบูรณ์หมื่นระยะ และคุณกรวิสิทธิ์ห้องกิม มอบเงินรางวัล 30,000 บาทให้กับรองชนะเลิศครับ ลำดับต่อไปครับขอเชิญคุณจรัญพินิจและคุณนิพันธ์นาลำเลียงมอบเงินรางวัล 50,000 บาทให้กับผู้ชนะของเราครับ
ไหนกองเชียร์อยู่ไหนฮะดังๆหน่อยเร็ว มาเยอะมากนะครับวันนี้กองเชียร์ แล้วก็ลำดับต่อไปครับสำคัญมากเป็นเกียรติประวัตินักชกครับคุณมานพวาสินรองประธานบริษัทไออากจำกัดคาดเข็มขัดให้กับแชมป์คนที่ 61 ให้กับจอมคลาสสิกเมืองกล้วยไข่จากจังหวัดกำแพงเพชรคฑาวุธ ส.วชิรยิม เอาละครับคุณผู้ชมครับความมันยังไม่จบนะครับช่วงหน้ากลับมาคู่เอกของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก